ประชาชนนั้นไม่มีต้นทุน ไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่ง เดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิม ก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อน คนมาที่หลังแต่เขาเข้าถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงตูนิเซียลิเบีย
สนับสนุนโดยน้ำดื่มมิสเตอร์ดี ดีแดงโด่ง โด่งแดงดี เจนเนฟู้ดเอนไซม์เพื่อสุขภาพ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ บ้านปวลิสา ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ถึง สี่ เครื่องสีข้าวตราเสือ ศูนย์ แปด สาม สาม หก เก้า เก้า สาม ห้า สาม เอาทักษิณสู้กลับบ้าน ดื่มทักษิณสู้ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า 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 ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก หก ศูนย์ ศูนย์ พีโมเดล คุณค่าแห่งความงามในราคายุติธรรม ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า
เดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสามแยกปากเมียว
ชนถึงแม้เวลาต่ำ
นะ
วันนี้เจอกันวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับผมมิสเตอร์บิ๊กบับกลับมาแล้วรายงานตัวครับ
เลิกยามงามเป็นไงฮะ
ฝนตก
เลิกงามยามเฝ้าอยู่หน้าประตูครับพี่
โอ้โหแม่นยำ
ฝนตกอย่างหนักฮะในช่วงวันนี้นะครับตอนออกอากาศสดนี้อิมพีเรียลลาดพร้าวฝนตกหนักเลยครับนะ
ฮะ เออผมผมบอกว่า ฝนตกนี่นะฮะ
ครับ
ค่อนข้างหนักทีเดียวแล้วขาขามามีการเปิดไฟกระพริบไฟผ่าหมากอ่ะ
อืม อืม
ต้องเตือนนิดนึงนะว่า
อ๋อ
การใช้สัญญาณไฟผ่าหมากเนี่ยต้อง
รถจอดเท่านั้น
ต้องระวังด้วยนะ
อ่าฮะ
เพราะขณะนี้ เวลาในฝนตกแล้วคุณเห็นไฟผ่าหมากเนี่ยบางทีคุณนึกว่าจอดเนี่ย
ครับเออใช่ใช่ใช่
หรือบางทีไอ้ที่จอดนึกว่าวิ่ง
เออ
เนี่ยฮะมันจะยุ่งนะแล้วยิ่งมองไม่เห็นมันจะเสยท้ายกันได้
ครับ สัญญาณไฟ ครับ
สัญญาณไฟคือในระยะฝนตกเนี่ยให้เปิดไฟหน้าใหญ่
ปกตินั่นแหละครับเปิดไฟไว้
หน้าใหญ่อันเดียวบางคนไปเปิดไฟไฟหลีเลิกเหอะมันไม่มีประโยชน์
ครับ
หน้าใหญ่
นะฮะต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ไฟไฟของเรารถเนี่ยนะมีหน้าที่ไม่ใช่ว่าแค่สองทางนะไอ้สองทางนี่ประโยชน์รองนะ
ครับ
ประโยชน์หลักคือจะได้รู้ตำแหน่งว่ารถของท่านอยู่ตรงไหนคนที่ขับหน้าคันหน้าก็จะได้เห็นในกระจกหลัง
อืม ครับ
นะเพราะนั้นเปิดไปนะครับไฟหน้าขับทางตรงทางไกลเปิดไปเลย
อืม
แล้วที่ก็ให้มอเตอร์ไซค์เปิดเนี่ยก็เพราะมอเตอร์ไซค์เป็นคันเล็ก
ครับ
นะแล้วเปิดไฟหน้าก็จะได้เห็นตำแหน่งของมอเตอร์ไซค์ชัดเจนเพื่อจะได้ไม่ให้เขามาชนเรา
อืม อืม
ไม่ใช่ป้องกันไม่ให้เราไปชนเขานะ
ครับ
เพราะนั้นก็ใช้ให้ถูกแล้วไฟผ่าหมากเนี่ยแหมวัฒนธรรมไทยนี่แปลกๆใช้จนผิดหมดแล้วไอ้ไฟกระพริบกระพริบนี่เหมือนกันนะเมืองนอกเขาให้ให้ทาง
ใช้ผิด ก็ผิดเหมือนกัน ครับคนกระพริบเป็นผู้ให้ทางใช่ไหมฮะ
ส่วน ใช่ ไอ้ไอ้บ้านเราใช้แบบไหนห้าม
เดี๋ยว ผู้กระพริบขอทางมันผิดกัน
ไอ้นี่บ้านเราไม่ใช่
เออ
บ้านไอ้ไอ้เมืองนอกให้ทางไอ้บ้านเราไม่ให้ทาง
เออ ไม่ให้ทางเออ
ตรงข้ามกันน่ะ
ลบหยุด
เออไฟ
กูมาแล้ว
ไฟด่าบุปการี
เออเออใช่ เฮ้ยมึงเร็วๆหน่อยมึงเร็วๆหน่อยเออเป็นไปได้ครับ
เออ อะไรแบบนี้สัญญาณเยอะมากนะฮะเอา
ไม่เข้าใจแล้วเสียค่าไฟแพง
ก็ ไม่ไม่เข้าใจเรื่องอะไรฮะ ฮะ
ผมผมไม่เปิดไฟหน้ารถ
ครับ
เพราะผมประหยัดพลังงานเขาช่วยให้ประหยัดพลังงานก็คือดับไฟคนละดวง
ครับ
เดี๋ยวนี้กลางคืนเปิดไฟนะแล้วผมจะไปถอดปลั๊กออกดวงเลย
อ๋อ
ไฟไฟหน้ารถนี่เปิดข้างเดียว
เพราะว่า เปิดครั้งเดียวประหยัดไปข้างหนึ่ง
ประหยัด ไอ เขาใช้ไฟแบตเตอรี่
อ้าวเหรอ
ไม่ได้ใช้ไฟบ้านไม่เกี่ยวเลย
ก็เห็นบอกว่าช่วยกันไป
ก็รถนะคุณวิ่งไปมันก็ปั่นแบตเตอรี่อยู่แล้ว
ประหยัดพลังงานให้สิ้นเพื่อแผ่นดินไทยอยู่รอด
ประหยัดพลังงานก็ต้องต้องใช้สมองนิดนึง
แล้วมาต่อกันยังไงประหยัดพลังงานกับแผ่นดินไทย
มุกเขามุกเขานะฮะพูดมาให้ด่าพอคนด่ามากๆคนก็สงสารอ่าได้มุกใช่ไหม
อ๋อครับ เออ
เอา
ครับผมอ่า
นะต้อนรับท่านผู้ฟังทางศรีรามเรดิโออยุธยานะฮะสัปดาห์ที่แล้วก็มีการเปิดร้านโจ๊กกันก็ไม่รู้เป็นไงนะฮะ
โอ
โอ้ย
้ ยมีถ่ายทอดในอินเทอร์เน็ตครับพูด
เยอะเลย
เพื่อนเพื่อนอุ่นหนาฝาคั่งครับดู
ต้องขออภัยด้วยอยากไปเหมือนกันนะแต่ว่ามันมีเรื่องด่วนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยวันอาทิตย์มีการพบปะพูดคุยกับ
ไปกันเยอะเลย
กลุ่มชาวบ้านในกรุงเทพ
ครับ
แปลกไหมกลุ่มชาวบ้านในกรุงเทพ
ผมว่าไม่แปลก
ดูดูห่างเหินนะ
ปกติบอกชาวบ้านปั๊บจะเป็นต่างจังหวัดเออ
ดูดูห่างเหินกับ คำว่าชาวบ้านกับกรุงเทพดูห่างเหิน
เออเออดูห่างเหินแต่แต่ว่าเป็นกลุ่มคนชาวบ้านจริงๆนะแล้วในกรุงเทพก็คุยกันเรื่องของการเปิดสภาซึ่งก็ตกลงสรุปที่นี่เลยไหนๆก็แวะแล้วผมพูดเลยนะฮะตกลง
ครับ
แวะที่ไหนฮะ
ว่า นี่ไงฮะที่ที่งานวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยคุณ
อ๋อ
นะก็จะมีมีงานเสวนาสภาชาวบ้านนะฮะจัดที่อิมพีเรียลลาดพร้าวนี่แหละ
ยี่สิบแปด ครับ
นะโดยโดยผมจะได้มานั่งพูดกันให้เห็นจ่าๆแล้วจะมาถามกันเลยว่าไอแนวทางสภาชาวบ้านเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
แล้วมันมีประโยชน์อย่างไร
อืม
นะฮะแล้วว่ามันจะ ทำให้มีการมีประโยชน์คือนอกจากมีประโยชน์แล้วมันจะมีการทำให้ประเทศชาติแข็งแรงได้อย่างไร
ครับ
นี่อย่างวันนี้มันมีเรื่องอียิปต์เรื่องอะไรคุณเห็นไหม
โอ้บ้านเมืองกำลังเออในในโลกมีการเคลื่อนไหวในการแย่งระบบการปกครองกันเยอะแต่ตอนนี้
เออเนี่ยฮะอันนี้นะ อ่าเอาประกาศซะเลยฮะเสวนา
ครับ
ประกาศประกาศ
ประชาชาวบ้าน
โปรดฟังอีกครั้ง
ค่ะเสวนาแนวทางสภาชาวบ้านประชาธิปไตยในกำมือเพราะแนวทางนี้ผมทำเองไม่ได้แต่ท่านผู้ชมต้องมาฟังแล้วก็ไปช่วยทำ
ครับ
แล้วถ้าทุกคนทำผมรับประกันนะว่าประชาธิปไตยเกิดแน่นอนคอร์รัปชันหมดประเทศนะแล้วก็ประชาชนก็เป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริงไปไปมาๆอะ กำลังปฏิวัติประเทศแล้วหรือยังไง
เออ
<laughs> นะฮะอ้าวก็มาฟังกันดูนะที่อิมพีเรียลลาดพร้าววันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันที่วันอาทิตย์นะฮะ
ครับ
มาเร็วมานั่งดูสามแยกปากแมวก่อนก็ได้เนาะ
อ่าครับ
แล้วพอเสร็จก็ลงไปด้วยกัน
วันนั้นไอ้น้องเสรีชนบอกว่าจะมี meeting นิดๆให้กับสัญญาปากแมว
อ่า
แจกลูกอมโบราณ
ลูกอมอะไรฮะ
แล้วก็จุ๊บดูดแล้วก็มานั่งดูรายการในข้างในในจัดรายการก่อน
เออเอาเอางั้น วันที่ยี่สิบแปดนะถ้ามาเร็ว
อ่ะมาดูจัดรายการก่อน
ครับ
รายการเริ่มบ่ายโมง
บ่ายโมง
มานั่งดูจัดรายการเฮฮาสนุกสนานกัน
ครับ
แล้วพอบ่ายสองแล้วก็ลงไปเสวนาด้วยกัน
เคลื่อนไปที่ห้องไพ่ห้องห้องห้อง
ห้องไพร่ชั้นห้า
ห้อง
ครับ
นะฮะ
ครับ
วันนั้นเนี่ยจะมากันหมดเลยทั้งแกนนำที่จังหวัดสกลนครจะเอาผลงานของสภาชาวบ้านที่ไปทำมาเนี่ยมาแสดงให้พี่น้องได้เห็นว่าที่เราทำที่สกลนครเป็นยังไงบ้าง
อย่างนั้นผมก็ได้
ครับ
มาอธิบายได้เลย
เจอ
แม่เลี้ยงจังหวัดแพร่ครับ
แม่ในฝัน แม่เลี้ยงผมมาด้วยใช่ไหมฮะ
แม่เลี้ยงมาด้วยนะเห็นว่าจะมาออกรายการกับเราด้วยนะวันนั้นวันเสาร์อาทิตย์
โอ้ดีใจอย่าง ครับ
หน้าเนี่ยไอ้วันเสาร์อาทิตย์ปลายเดือนยี่สิบแปดนะครับ
แม่เลี้ยงเครือวัน ครับ
แล้วก็มี ไผ่สาลีแพร่นะโมเดลที่เราไปทำแต่ละที่ก็จะมามาคุยกันเลยว่าสภาชาวบ้านที่เปิดนั่นน่ะมีผลประโยชน์
ครับ อืม
อย่างเท็จจริงเป็นยังไงผมไม่ต้องเล่าให้เจ้าของพื้นที่เขาเล่าเองนะฮะ
ครับ
เอ่อขอขออนุญาตนิดนึง
ฮะ
พี่โพสใน เฟซบุ๊ก
ครับ
มีหลายคนที่ไม่ใช่หลายคนนะมีอยู่สองสองคอมเมนต์ที่ผมเห็น
ครับ
ต้องต้องบอกจริงๆว่า ผมผมเอามาพูดเพราะผมถามในฐานะของคนดูคนติดตาม
อืมอืมอ่าอ่าอ่าครับครับ
เขาบอกพี่โด่งจะแยกมวลชนจะจัดตั้งมวลชนเพื่อ
เอา
เพื่อแยกมวลชนออกไปหรือเปล่า
เอางี้เขามากลัวผมมากผมบอกให้ฟัง
ครับ
นะคนที่พูดอย่างนี้ <laughs> แสดงว่าเป็นหัวล้าหลังมากผมก้าวหน้ากว่านั้นอีก
ครับ
คือที่คุณผ่านมาในที่ผ่านมาในการชุมนุมในของเราเนี่ยเสื้อแดงเนี่ยนะฮะผมบอกว่าเขาเรียกว่าเป็นการนำมวลชน
อืม ครับ
นะครับแต่กลุ่มของเราเนี่ยไม่นำมวลชนเพราะมวลชนจะนำตัวเอง
อืม
กลุ่มของเราเป็นกลุ่มนำความคิดไม่ใช่นำมวลชน
ครับ
ถ้าคุณพูดแบบนี้คนเข้าใจการเมืองจะรู้นะครับแล้วก็บอกว่านำมวลชนมาล้าหลังคุณ ตอนนี้มันต้องเข้าสู่การนำความคิดแล้วเพราะการนำมวลชนไม่มีทางจะนำ ความสำเร็จมาสู่ความต้องการของพี่น้องได้
อืม
เพราะถ้านำมวลชนมันก็ไปทำให้ผมไปทำให้คนนู้นคนนี้แต่ถ้านำความคิดพี่น้องทำเองได้ใครได้ตัวเอง
ใช่ใช่ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแนวทางนี้อย่าเอาไอ้เรื่องโบราณมาเทียบกับผมมัน
แต่จริงๆก็จะว่าว่าเขาไม่ได้นะเพราะว่าการเคลื่อนไหวแบบ
<laughs> ไม่ใช่ นะ
การบ้านอย่างเราเนี่ยแยกกับการเมืองเนี่ยมันไม่เคยเกิดแต่ก่อนมันเดินปุ้งปุ้งตอนนี้พอเราจับแยกปุ๊บเห็นไหมฮะเขาพูดถึงว่า
ครับ ถูกต้องไม่เคยเกิด ก็มอง เขากลัวว่า
มวลชนที่ถูกแบ่งเนี่ยมันคืออะไรแต่ว่าคุณต้องแยกสถานการณ์การบ้านกับการเมืองที่เราเดินอยู่ในการบ้านครับการกินอยู่ใช้ชีวิตปกติ
เออเออ เออ เออ ถูกต้อง ครับ เออถูกต้องอะเรานี่รวมมวลชนด้วยซ้ำ
ฮะ เออเนี่ยจับมาเนี่ยเดี๋ยวพอการบ้านประชาชนแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ยคุณจะได้มวลชนที่ขับเคลื่อนการเมืองซึ่งฉลาดมีไหวพริบอีกต่างหาก
อืม ใช่ใช่เมื่อก่อนเนี่ยแกนนำจะเลือกมวลชน
ครับ
แต่ต่อไปพอเรานำความคิดปุ๊บมวลชนมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยฮะมวลชนจะเลือกแกนนำนะเพราะนั้นแกนนำทั้งหลายไม่ต้องกลัวผมจะแย่งเพราะผมเตรียมมวลชนไว้คุณทำตัวให้มันดีๆเดี๋ยวมวลชนจะตามคุณเอง
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
นะแต่แต่เมื่อก่อนเนี่ยคุณเป็นคนเลือกมวลชน
อืม
ต่อไปมวลชนเขารวมกันเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเลือกคุณ
อืม
ใครดีเดี๋ยวเขาจะตามคุณเลย
ใช่
นะฮะแต่ถ้าคุณไม่ดีเขาก็ไม่ตามก็อดไปไม่ต้องห่วงนะเรื่องนำมวลชนผมผมไม่อยู่ในความคิดไม่อยากจะนำ <laughs> ไม่อยากไม่อยากจะยุ่งเลยนะแล้วเป็นการเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจสังคมไม่ใช่การเมืองครับ
อยากรู้ว่านำไม่นำผมว่าอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมาฟังดูแล้วจะรู้เพราะผมเพราะผมรู้ข้อมูลตรงนี้หมดแต่คราวนี้พูดไปเหมือนแก้ตัวให้
เออไม่ต้องนะ รับรองแบบใหม่แบบที่ท่านผู้ชม
พอทำเสร็จแล้วพี่โด่งก็ไป
ไปฮะผมผมไม่อยากเป็น
เพราะไปไปทำอันใหม่
อ่า
แล้วความแข็งแกร่งมันอยู่กับสภาชาวบ้าน
มันอยู่กับท่านอ่ะ
มันอยู่กับสภาเนี้ย
อ่า
ครับ
นะครับอย่างเป็นสภาที่สกลนครแข็งแกร่งแล้ว
อืม
ก็ไม่มีชื่อพี่โด่งติดอยู่ในสภานะครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
พอเสร็จแล้วเขาแข็งแกร่งเขาก็ไม่ง้อพี่โด่ง
อ่า อ่า
เขาก็ถีบหัวเลยพี่โด่ง
ก็เขาเขาเรียกผมแกนนำบอกอย่ามาเรียกแกนนำผมมันแกนยุ
อืม แกนนำก็อยู่ในสภาคุณนั่นแหละ
ยุให้ชาวบ้านจัดตั้ง
ยุเสร็จผมก็ไปแล้ว
แกนนำครับ
ยุเสร็จก็ไปทำไปทำกลุ่มอื่นต่อ
แกนนำก็คุณนะอ้าว
ครับเป็นวันอาทิตย์ที่
โอเค
ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ
ครับ
ชั้นห้าอิมพีเรียลลาดพร้าว
ก็มีอะไรสงสัยมาคุยกันเลยนะไม่ใช่เวทีปราศัยไม่ใช่ไม่ใช่โรงเรียนสอนอะไรแต่จะเป็นการพูดคุยกันระหว่างพวกเรา
ครับ
ประชาชนแล้วผมก็จะเสนอไอเดียความคิดว่ามันเป็นแบบนี้ที่เราทำเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้พี่น้องมันจะสงสัยหรือมีความคิดเห็นจะเพิ่มเติม
ครับ
เราถึงจันจัดเป็นลักษณะเสวนา
ส่วนทำไม่ทำเนี่ยพี่น้องจัดตั้งเราเอง
แล้วแต่เขาแล้วแต่ท่านครับผม
นะครับจะทำหรือไม่ทำ
เราแค่ช่วย
มีมีมีค่าบัตรไหมครับค่าบัตรเข้าชมไหมฮะค่าบัตร
ไม่ต้อง
เออมานี่ท่าทางจะต้องเอามากินเองนะกาแฟกาแฟก็ไม่มีให้กินนะ
อ้าว
เราเราเสรีภาพ
อืม
เสมอภาคไม่มีการขอไม่มีการให้
พี่ต้องการมวลชน
ไม่มีอะไรฟรี nothing free in the world ไม่มี
พี่ต้องการมวลชนไม่ใช่เหรอ
ครับ
แนวทางหมาป่าไม่อะไรฟรีอะไม่
มาก็ต้องเลี้ยงผมหน่อย
ไม่ใช่ฮะ
เอาถ้าเป็นแนวทางแบบนั้นไอคนไอคนนำนี่อ่อนแอนะ
อืม
แนวทางแบบเก่าอ่ะ พอนำพอเขามีตังค์ใช่ไหมมาเลี้ยงกาแฟคุณมาอะไรคุณเขาก็ต้องการคุณเป็นเขาต่างเป็นเจ้าของคุณดิใช่ไหม
อืมใช่
แต่อันเนี้ยคุณมาเป็นเจ้าของตัวเองเพราะฉะนั้นผมไม่ได้อะไรจากการตรงนี้
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณได้แต่คุณก็เอาของมากินเอง
ก็เอามาเลี้ยงเราด้วยใช่ไหมเอามาสังสรรค์พบปะกันมาพูดคุยกัน
เออแล้วแนวทางแบบนี้เกิดขึ้นแล้วที่อีสานนะ
แน่นอน
ชาวบ้านเนี่ยประชุมสภาหิ้วกับข้าวมากินกันเองคนละชิ้นคนละชิ้น
นั่นแหละ นั่นแหละชื่นใจดี
นะแล้วแล้วคนที่เป็นให้บ้านให้บ้านจัดเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนไง
เออใช่
ไม่งั้นเมื่อก่อนให้บ้านคุณจัดทีคิดมากฮะ
ต้องเตรียมเตรียมไฟฟ้าเตรียมอาหารเตรียมสถานที่
เออต้องเตรียมอาหารเตรียมอะไร ฮะเสร็จแล้วยังไงก็ไปขอพักดิทีนี้
โอ้โหหลายตังค์ อืม
ไปขอผู้ใหญ่ทีนี้ทีนี้พอผู้ใหญ่ให้ปุ๊บอ่ะ
ก็เป็นทุก
ที่มารวมกันเนี่ยจะต้องรวมให้ผู้ใหญ่เลยใช่ไหมถ้า
อืมผลประโยชน์ต่อเนื่องกันไปอีก
อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่การที่คุณไม่เป็นอิสระและการที่คุณไม่เป็นประชาธิปไตยคือเรื่องเรื่องจากการขอคุณต้องเลิกก่อนนะคุณอยากเป็นประชาธิปไตยคุณต้องเริ่มจากพึ่งพาตัวเองก่อนนะฮะ
ครับ ครับ
พึ่งพาตัวเองได้เมื่อไหร่เสรีภาพเกิดเสรีภาพเกิดประชาธิปไตยก็มาครึ่งแล้ว
ใช่
พอมาปุ๊บเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็จะมาต่อไปก็พร้อมกับเสรีวงศ์มณฑา
ครับครับ อีกหน่อยก็ นะฮะ
ไม่แน่หรอกถ้าพวกนี้ฉลาดประเทศไทยเจริญ
เสรีวงศ์มณฑาเนี่ยมันไม่มันไม่ประชาธิปไตยนะคุณนะ
เชื่อดิ เออ ไม่แน่หรอกช่วงปรับตัวนะ
นะเอา ครับเอา
เอาพร้อมกันนี้ครับรายการ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
รายการสามแยกปากแมวรายการเล่าข่าวของประชาชนเพื่อประชาชนและโดยประชาชน
ครับ
พร้อมกันนี้ต้อนรับผู้ฟังทางวิทยุครับศรีรามเรดิโอ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่งห้า เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งร้อยแปดผู้กล้าประชาธิปไตยสมุทรปราการครับ
ครับแล้วทักทายพี่น้อง
ขอบ ครับ
ผ่านทางหน้าสถานีวิทยุอินเทอร์เน็ตนะครับสถานีโทรทัศน์อินเทอร์เน็ตทุกสถานีครับในช่วงเวลานี้
ครับผม
ขอบคุณสปอนเซอร์หลักด้วย
ครับ
นะครับขอบคุณบ้านป่าวาลิสาครับรอคอนกรีตทั้งหลัง
อืม
ให้คุณเริ่มต้นชีวิต
ชีวิต
ชีวิต
<laughs> จะชีวิตเลยเหรอ
ได้มากกว่าใคร
เออ
นี่ได้ง่ายกว่าใคร
นะครับซื้อบ้าน ได้ได้ได้
ใครมันจะเริ่มต้นชีวิตได้มากกว่าใครมีเหรอ
เอาเดี๋ยวดูว่ามากยังไงเดี๋ยวดูอ่า
ได้ง่ายกว่า
ไม่ใช่เวลาคุณเริ่มต้นชีวิตชีวิตคุณจะมีมากกว่าคนอื่นเหรอ
มากกว่าสิ
บ้านประวัติศาสตร์เนี่ยเหรอ
บ้านวาลิสาที่อื่นซื้อบ้านได้บ้าน
ได้บ้าน
ที่นี่ซื้อบ้านได้
ทุกอย่างที่ในอยู่ในบ้านน่ะจะต้องมี
ของแถม
มีทุกอย่าง
แถมให้
ครับ
ยกเว้นเสา
มีเสาไม่มีครับเพราะเป็นบ้านหล่อคอนกรีต
เสาไม่มีจริง ทำเป็นเล่นไม่มีเสาจริง
เป็นบ้านหล่อคอนกรีตทั้งหลัง
เอ้าไม่มีจริงนะ
ครับไม่มีฮะ
เพราะบ้านเขาหล่อคอนกรีตนะฮะ
แล้วก็นี่บ้านจะถูกฮวงจุ้ยเลยมุมเสาจะไม่หักแต่คนนั่งมุมเสาจะต้องหักนี่เลยไม่ต้องไปแก้
ไม่มีเลย บ้านจะ
บ้านไม่มีเสา
บ้านจะกว้างกว่าปกติ
บ้านเป็นหล่อคอนกรีตทั้งหลังแล้วข้อดีคือ
อ่านะ คือกำแพงเนี่ยรับแรงเลย
ใช่
นะ
อ่ะกำแพงเป็นตัวเสาเป็นตัวกระจาย
คือเหมือนมีเสาเป็นบ้านอ่ะมีเสาเป็นฝาบ้านอ่ะเอางี้
ใช่ แล้วก็สำคัญสะดวกเวลาซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือซื้ออะไรก็แล้วแต่
อืม
มันจะเข้ามุมพอดี
เออมันไม่มีเหลี่ยม
สังเกตจะเข้ามุมพอดี
อ่า
ครับ
นี่ดีแล้วก็สำคัญเฟอร์นิเจอร์ไม่ต้องซื้อมากเขาแถมไม่หมดแล้ว
ครับ
อืม
ชุดรับแขกในห้องนอนมีหมดตู้โต๊ะตู้เสื้อผ้า
ฮะ
นะครับแอร์
ครับ
เครื่องซักผ้า
ครับ
เยอะมีหมดพร้อมทุกอย่างเอาแปรงสีฟันขึ้นไปอย่างเดียวแล้วกัน
ก็ขอขอเตือนไว้หน่อยสำหรับท่านที่อาจจะลำบากนะมาซื้อบ้านบริษัทเนี่ยนะมันมีมันมีท่านผู้ชมบางประเภทก็อาจจะมาซื้อบ้านบริษัทแล้วจะลำบากกว่าเก่า
ครับ ทำไมครับ
คือประเภทที่ชอบนอนพื้นนอนเสื่อ อย่างนี้ก็ต้องมีต้องไปรื้อเตียงออกอะไรจะยุ่งฮะ
อ๋อ อันนี้ต้องขอโทษด้วยเพราะบ้าบาบริษัทเขาแถมเตียงโต๊ะให้หมดเลย
หรือว่าท่านเจ้าอาวาสวัดไหนจะไปจำวัดนอนเตียงไม่ได้ก็จะลำบาก
พอลำบากฮะเดี๋ยวรื้อออกให้ห้องหนึ่งเพราะมีสองห้อง
ชุดตรงชุดรับแขกนะฮะตรงนั้น
มีครับมีหมดครับ
อ่าอ่าอ่า
ได้ได้
มีหมด
เร็วๆอย่าโฆษณาเยอะเดี๋ยวเขาหาว่า
นะครับขอบคุณครับเอาติดต่อไปที่เฮียเคียง
ฮะ
ครับ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม
ครับ
นะฮะศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สามบ้านปาวลิสาครับ
ครับ
ขอบคุณเจเนฟู้ดครับเอ็มไซสกัดบำรุงสุขภาพนะครับติดต่อได้ที่คุณถนัดคำธเนศนะครับศูนย์
ครับ
แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สี่
ซื้อที่ไหนก็ได้เจนิฟูดมีขายเยอะแยะไม่จำเป็นต้องซื้อพิจารณาหรอกซื้อที่อื่นบ้างก็ได้
เอา
เจนิฟูดเยอะแยะไป
เอา
ดีเหมือนกัน
ซื้อซื้อ
แต่ถ้า
เออ
ซื้อกับคุณถนัดคำธเนศ
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
มันดีตรงนี้
เอาเหรอ
อืม
ส่วนต่างเนี่ยทำให้สามแยกปากแมวยาวไปอีก
ครับ
เออ
ใหญ่ด้วยยาวด้วย
อ่า อ่า
ข้อสำคัญให้
การ
ใหญ่ด้วยยาวด้วย
อ้าวรายการจะต้องใหญ่ขึ้น
เอา
อ่า
อ่าโอเคโอเคเอา
ยาวขึ้น
ฮะ
นะครับแล้วก็ส่วนต่างตรงนี้
คุณยาวก็ยาวใหญ่ก็ใหญ่คุณอย่ามาปนกัน
เอาทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยแหละ
เออ
เพราะพี่ถนัดกันตเนศผมชอบแก
ครับ
แกทั้งใหญ่ทั้งยาว
เออ เอ้ยอะไร
เออ
จิตใจแกใหญ่
ใหญ่
เออ
แล้วน้ำใจแกก็ยาวไปที่ไหนแกก็ให้
เออ นี่โทรหาแกแกบอกว่าตอนนี้ยอดมันนิ่งๆยอดมันนิ่งๆเพราะว่าลูกค้าก็ซื้อแล้วก็
เวที ฮะ
ยอดเพิ่มขึ้นมันมันนิ่งๆ
คง คงสภาพน้อยไว้
ก็ต้องบอกท่านผู้ชมหน่อย
ช่วยกันนิด